ครับผม สวัสดีครับ พาอ่า เจ้านายสบายใจ เจ้านายนอนนาออกเที่ยวนะครับ ตอนแรงๆนะครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีก็เลยพาหมู่เขาออกมานะครับ เจ้านายดำ เจ้านายนางขาวนี่ นี่เจ้านายนางขาว ลุยอยู่นี่นะครับ ขาวมานี่ ขาว ลงสระแล้วนะครับ ลงสระแล้ว ไปปุ๊ไป ไปดำไป ไปดำอ่ะปุ้ย ปูนยางน้ำหนาไปแล้วนะครับยางน้ำหนาไปแล้ว ถามว่าเมียดำยางเทียมนี่ เมียดำยางเทียมไปสิ อ่ะปุ้ยเขาสิยางไปก่อนนะครับ เขาบ่ได้เป็นที่หนึ่งอะนะว่าง่ายๆครับบ่ได้เป็นที่หนึ่งเขาก็จะเฮ็ดใจน้อยนึงนะครับ เลี้ยงหมาเฮ็ดใจเป็นคือกันนะครับ หมาเขาเฮ็ดใจเป็นคือกัน กับพึ่งเข้าใจคือกันนะครับ ว่าหมาเขาเฮ็ดใจเป็นนะครับ หมาขาว อันนี้หน้าขาวยางตามมานะครับ พาเลาะอยู่แถวๆอุโมงค์ไผ่นี่แหละบ่ได้ไปไกลนะครับบ่ได้ไปไกลเพราะว่าพาไปไกลเดี๋ยวพวกเขาสิไปลุยนะครับเพราะมันค่ำแล้วนะครับ มันค่ำแล้ว นี่ จะให้เบิ้งหมู่เขานะครับ อีกฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้อุโมงค์ไผ่ก็จะมองเห็นอยู่นั่นแหละนะครับ มองไป อาปุยไปทางไหนอีกล่ะ อืมแนมไปเห็นอาปุยอันนี้นะครับ <laughs> สีน้ำตาล สีน้ำตาลกับมองบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับ มองบ่เห็นปานใดพอมาแรงเนาะ มองผ่านกล้องอะนะแต่ถ้ามองยังสิก็แนมเห็นเขาอยู่นะครับแนมเห็นเขาอยู่อันน่ะยืนอยู่นะ ยืนเฮ็ดใจอยู่นะครับพระเอกพระเอก พระเอกล้านวิวกับเป็นธรรมดานะครับ เป็นธรรมดาที่เขาเฮ็ดใจแน่ <laughs> มาเดี๋ยวตั้งกล้องจักหน่อยหนึงตั้งกล้องได้บ่ ตั้งกล้องได้บ่ คือสิตั้งบ่ได้เนาะนะครับ เห็นเขาอยู่นะ เจ้านายนางขาวอยู่นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศตอนแรงๆอ่าหยังเขาเอิ้นว่าหยัง อ่าทงไฮ่ทงนาบ้านเฮาอะนะก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาฮ้องนะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะครับ เป็นเรื่องปกติปกติแล้วก็ เป็นบรรยากาศบ้านๆเฮาน่ะนะครับเนาะก็อ่าถ่าย อ่ากล้องอาจสิสั่นแหน่มือก็สั่นเนาะเพราะว่ามัน อ่าถือถือถ่ายเอานะครับ มันก็เป็นธรรมดานะครับบ่แม่น professional เหมือน อ่าหลายคนหลายท่านที่เพิ่นเฮ็ด คลิปแบบเป็นอาชีพนะครับเฮาก็เพิ่งเริ่มใหม่ๆก็ถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่มันก็ original ดีนะครับ มันเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าหยัง ต้นฉบับแล้วก็มันเป็นอ่าความบ่รู้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือกันนะครับ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือกัน กับความพยายามของเฮานะครับ เนาะขอบคุณหลายๆ ทุกคนทุกท่านที่ อ่าติดตามฟังแล้วก็ติดตามเบิ่งบรรยากาศ กับช่อง อ่าคนนอนนานะครับ ตายายนอนนาเลี้ยงหมาแมว ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม สวัสดีครับ